เรามาดู ดิฟฟี่เกจโปรกันบ้างนะครับผมตัวนี้น้องเล็กของเรานะครับพร้อมติดตั้งอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ใส่ได้ในรถทุกรุ่นเลยนะครับจุดเด่นของเขานะครับผมนี่นะฮะใส่ครอบไทเทไปด้วยอันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับต่อชิ้นนะครับผม แต่ว่าตัวครอบตัวเก่าก็มีให้ไปนะครับตัวเก่าก็จะเป็นตัวดำแบบนี้นะครับอันนี้แถมให้อยู่แล้วในชุดนะครับซื้อเพิ่มเป็นครอบไทเทแบบนี้ก็ได้นะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับตัวเกจชุดนี้ครับเกจโปรใส่ได้ในรถทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้ของพี่เขามาสเต็ปไทเทเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหัวกงหัวเกียร์นะครับ นี่ ใส่วัดบูทขา T.O.D ไปด้วยครับขา T.O.D ครอบไทเทเรียบร้อยเลยนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับงานติดตั้งเกจวัดนะครับเตือนก่อนพังนะครับนี่ คันนี้ใส่ในอีซูนะครับ มังกรทองนะครับดากอนอายนะครับตัวเก่านะครับใส่ได้เหมือนกันนะ จัดให้ได้ทุกรุ่นครับสำหรับเกจโปรนะครับดิฟฟี่เกจโปรนะครับ